จะสอนเด็กเล็กๆให้คิดเป็นได้ยังไง คำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่ได้ยินเสมอในกลุ่มผู้ใหญ่ แล้วก็ครูปฐมวัย การจะสอนให้เด็กๆคิดเป็นเนี่ยผู้ใหญ่จะต้องคิดก่อนพูด หรืออาจจะมีการวางแผนสักนิดนึงนะคะก่อนที่จะพูดอะไรกับเด็กๆ เด็กๆในช่วงปฐมวัยเนี่ยมีพลังในการคิดได้มากมายเด็กๆสามารถคิดได้ด้วยตัวเองหลายอย่าง อาจจะถูกบ้างผิดบ้างแต่ว่าเขาต้องการการอธิบายเพื่อให้สามารถเข้าใจแล้วก็ทำให้เกิดการสร้างเซลล์สมองให้แตกกิ่งก้านสาขาไปแตะหรือไปต่อกับเซลล์อื่นๆเพื่อให้สามารถคิดสิ่งที่ซับซ้อนได้มากขึ้นทุกวัน ซึ่งเป็นการสร้าง IQ ให้กับเด็กๆแล้วก็ช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะคิดแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองการพูดว่าวันนี้จะกินอะไรดีกับการที่บอกว่าวันนี้แม่จะทำสปาเกตตี้ให้ลูก เราคิดว่าคำถามหรือคำพูดแบบไหนน่าจะกระตุ้นการคิดให้เด็กๆได้มากกว่ากันถ้าเราพูดว่าวันนี้เราจะกินอะไรดีเด็กๆอาจจะตอบในสิ่งที่เขาชอบเป็นประจำแต่นั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เกิดการพูดคุยสนทนาต่อ อย่างเช่นว่าถ้าลูกชอบกินข้าวต้มกุ้งมากๆลูกก็จะบอกว่าข้าวต้มกุ้งข้าวต้มกุ้งตลอดเวลาซึ่งอันนี้เราก็จะบอกว่าถ้าเรากินอาหารเหมือนเหมือนกันทุกวันร่างกายเราจะขาดสารอาหารบางอย่างที่จำเป็นกับร่างกายแล้วเราก็จะไม่แข็งแรงเราอาจจะลองกินอย่างอื่นที่ใส่กุ้งบ้างก็ได้ไหมคะ หรือในการที่เรา เตรียมตัวไปส่งลูกที่โรงเรียนเราอาจจะพูดคุยกับลูกก่อนว่าวันนี้เดี๋ยวไปถึงโรงเรียนแล้วลูกต้องทำอะไรบ้างแทนที่จะไปถึงโรงเรียนแล้วก็ บอกลูกกำกับลูกตลอดเวลาว่าลูกเดินไปเลยเดินไปตรงนั้นตรงนี้ไปถอดรองเท้าตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะใช้วิธีการพูดที่สอนให้ลูกคิดว่าเขาจะวางแผนในอนาคตใกล้ๆของเขาได้ยังไงเด็กในช่วงปฐมวัยเนี่ย ไม่สามารถที่จะวางแผนในระยะยาวได้แต่ในช่วงเวลาสั้นๆที่เขากำลังจะทำอะไรอยู่เนี่ยเราสามารถใช้คำพูดที่จะกระตุ้น การคิดให้กับเด็กๆได้นะคะ อาจจะพูดคุยกันก่อนที่จะออกจากบ้านว่าเมื่อเราไปถึงโรงเรียนลูกต้องทำอะไรบ้างคุณพ่อจะไปส่งลูกตรงไหน แล้วก็ลูกจะต้องทำยังไงต่อคุณครู อาจมีการคัดกรองหรือมีการตรวจอะไรบ้างก่อนที่ลูกจะเข้าโรงเรียน แล้วก็ถ้าไม่มีใครมารับที่ประตูลูกเดินไปเองได้ไหมลูกจะไปยังไงลูกไปทางไหนห้องเรียนของลูกอยู่ตรงไหน นะคะแบบนี้จะเป็นการสร้างสรรค์มากกว่าการที่จะไปยืน เกาะลูกไว้แล้วก็คอยให้คุณครูมารับถึงประตูนะคะอันนี้ไม่ใช่การละเลยของทางโรงเรียนแต่เป็นการช่วยฝึกให้ลูกๆหรือให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะคิด ที่จะแก้ปัญหาที่จะวางแผนนะคะแล้วก็จัดการเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ด้วยตัวเอง นอกจากการใช้คำถามปลายเปิดกระตุ้นให้เด็กๆรู้จักคิดแล้วนะคะเราก็สามารถใช้วิธีการอื่นในการช่วยกระตุ้นการคิดให้กับเด็กๆได้อย่างเช่นการให้ทางเลือกกับเด็กๆตัวอย่างเช่นการเลือกเสื้อผ้าที่จะสวมใส่ในแต่ละวัน ในแต่ละครั้งที่อาบน้ำเสร็จ ถ้าเราให้เด็กๆไปเลือกเสื้อผ้าด้วยตัวเองการที่เขาไปยืนดูยืนเลือกเนี่ยเขาจะต้องคิดว่า เขาจะเอาสีอะไรเขาชอบอะไรเขา ชอบแบบไหนชอบลายไหนอะไรแบบนี้นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันช่วยทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดการพัฒนาการของสมองสร้างความเฉลียวฉลาดสร้างความสามารถในการคิดให้เขาได้มากขึ้นทุกวัน คุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยเขาให้ได้คิดมากขึ้นอย่างเช่นเวลาที่เราเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าให้เด็กๆมาโรงเรียนคุณพ่อคุณแม่อาจจะบอกว่าลูกไปเลือกมาว่าวันพรุ่งนี้ลูกจะใส่ชุดไหนไป แล้วก็จะใส่ชุดไหนสำหรับนอนแล้วก็ใส่กลับบ้านลูกจะเอาชุดไหนไปอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็ถ้าทำได้ก็คือให้เขาช่วยแพ็ค สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ากระเป๋าของเขาด้วยตัวเองซึ่งจะช่วยให้เขาเนี่ยรู้จักการจัดการที่จะเอาของใส่เข้าไปในถุง แพ็คแล้วก็ใส่กระเป๋าปิดกระเป๋า เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นช่วงเวลาที่ช่วยให้เด็กๆคิดอะไรได้หลายอย่างจัดการอะไรอะไรได้หลายอย่างซึ่งมันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่จะต่อเนื่องไปกับการเรียนรู้และพัฒนาการด้านอื่นๆต่อไปการได้คิดและการเรียนรู้ทุกอย่างในชีวิตของเด็กวัยนี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยการเรียนรู้ทุกอย่างมันจะประทับอยู่ในตัวเขาในใจเขาในสมองของเขาเป็นเวลานานไปชั่วชีวิต การได้ทำสิ่งดีๆ การได้ช่วยตัวเองเนี่ยเป็นการสร้างคุณค่าของตัวเอง แล้วก็เมื่อเขาตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวเอง เขาก็จะอยากทำ อยากลอง อยากรู้ อยากเรียน มีการพัฒนาการเรียนรู้ ไปอย่างครบด้าน ตามที่เป็นความคาดหวังของผู้ใหญ่ ซึ่งสามารถสร้าง ได้ด้วยตัวของเขาเอง จากความช่วยเหลือของผู้ใหญ่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ในทิศทางที่ถูกต้อง